บ่าวทิมินิมอลครับ มาพ้อกับพี่กับน้องแล้วเด้อครับ บ่าวทิมินิมอล มื้อนี้อยากสิมาคุยกับพี่น้องเรื่องผญาภาษิตโบราณบทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บทน้อยหนึ่งนะครับ มาคิดเห็น มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเฮาซุมื้อนี้ครับ ที่มีข่าวเรื่องของการ เอาเอิ้นว่าหยังล่ะ หลอกลวงทางออนไลน์อิหยังซี้แหมพี่น้อง เป็นย้อนหยัง มันคือเป็นจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังมุกเก่าๆ มุกเดิมๆ เพิ่นคือหลอกพี่น้องเฮาได้ เผลอๆ ก็สิหลอกฮอดผู้เว้าพี้แล้ว <laughs> เนาะครับเนาะ ย้อนว่าหยังพี่น้อง มันมีผญาบทหนึ่งบอกว่า น้ำบ่อหน้าดีฮ้ายส่องบ่เห็น เพิ่นว่า น้ำบ่อหน้าดีฮ้ายส่องบ่เห็น กะเทียบไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะบอกให้ลูกหลานอยู่กับปัจจุบันให้ได้ครับ ปัจจุบันเฮามีดีหยังแหน่ เฮามีหยังเฮ็ดแหน่ เฮามีรายได้หยังแหน่ เฮาสิอยู่จั่งใดกับปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีไฮ่นาก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาบ่ มีเวียกการงานสร้างที่พอมีรายได้เข้ามา เฮาก็บูก็ดูก็หมั่นก็สู้ไปนี่บ่พี่น้อง ถ้าแม่นว่ามีผู้มาบอกว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันได้ดีกว่านี้เด้อ นี่ก็พิจารณาให้ดีเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันนั้นมันคือน้ำบ่อหน้าเด้ มันบ่คือน้ำส้างที่เฮาขุดอยู่เถียงนา อยู่นา อยู่บ้านเฮาจั่งซี้นะพี่น้องแหม เป็นหยังเพิ่นยังเปรียบใส่น้ำเนาะพี่น้องครับ บ่าวทิว่าจั่งซี้เด้ ที่เพิ่นเปรียบใส่น้ำนี่ก็คือว่า น้ำนี่มันขาดบ่ได้นะพี่น้องเนาะ อดข้าวอด ก็พออดได้หลายอยู่ เพิ่นว่าอดได้หลายมื้อเด้ พวกอันพระธุดงค์เพิ่น พระเพิ่นเว้านี่อดได้เป็น 20 มื้อ 30 มื้อ เพิ่นได้อดข้าวนี่นะ อดน้ำนี่เนาะ คนบ่ได้ฝึกนี่ โอ้ย อย่าว่าแต่ 15 มื้อ 30 มื้อ คือเพิ่นเข้าฌานเข้าหยัง ห้วย อดบ่พอชั่วโมงแล้ว ผู้ใดจิบน้ำเรื่อยๆ คือบ่าวทิจั่งซี้เนาะ ปากสิแห้งตั๊วพี่น้อง ปากสิแห้งสิเป็นฮ้อนใน ถ้าเฮากินอิหยังที่มันมีฤทธิ์แฮงๆ แหม มีฤทธิ์ฮ้อน ฤทธิ์เผ็ดนี่นะครับ ถ้าบ่ได้กินน้ำเรื่อย โอ้ย คือบ่าวทินี่ แย่เลยล่ะนะครับ ปากโพงพี่น้อง ปากโพง เป็นคนอ่อนไหวอยู่สำหรับร่างกาย มันบ่ค่อยแข็งแรงปานใดเนาะ แต่กะบูกะหม่นอยู่เด้พี่น้อง นั่นแหละครับ น้ำนี่มันจำเป็นสำคัญนะครับ กะเทียบกะหมายความว่าสิ่งที่เฮาหล่อเลี้ยงชีวิตเฮาอยู่นี่แหละ บ่ว่าจะเป็นเวียกงานการสร้างคือบ่าวทิว่านี่ หรือจะเป็นความฮักความแพงในครอบในครัวเฮาจั่งซี้นะ เฮาก็ต้องแพง ต้องฮัก ต้องดูแล ต้องใช้ไปให้มันถูกส่วนถูกจุดเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันสมควร หาเพิ่มหาตื่มไปนะครับ สิ่งที่เฮามีเฮาอยู่ ปลูกผักปลูกหญ้า เบิ่งกล้วยเบิ่งอ้อย เฮาก็เบิ่งของเฮาไปเนาะพี่น้องนะ มีคลองน้อยๆ เลี้ยงปลา คือบ่าวทิเลี้ยงไว้เบิ่งจั่งซี้ เลี้ยงไว้ดูแลจิตใจ เลี้ยงไว้นี่ก็สิพอได้ป่นอยู่มั้งเนี่ย สิไปเอานี่ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ตรงหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สิบ่ได้ลงทุนลงแฮงหลาย เฮาหวังในสิ่งที่เฮาเฮ็ดด้วยมือเฮานี่แหมพี่น้อง บ่ได้หวังบ่ฝันเพ้อไปแหมพี่น้อง ถ้าหวังแบบฝันเพ้อไปอย่างที่มีข่าวว่าท่านถูกรางวัลอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านจะต้องโอนเงินมาก่อนเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมนั่นโน่นนี่นี่ ห่วย มันสิแม่นอยู่บ่ หนึ่ง ไอ้สินค้าตัวนี้ หรือว่าเว็บไซต์นี่ หรือว่าจุดๆ นี้ที่เขาบอกว่าเฮาถูกรางวัลนี่ เฮาบ่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องเลยแหมพี่น้อง เฮาบ่เคยไปซื้อของเขา เฮาบ่เคยไปเกี่ยวข้องหยังกับเขา อยู่ดีๆ มื้อหนึ่งเขาสิมาบอกเฮาถูกรางวัลเนี่ย ให้ไปเอารางวัลใหญ่อยู่ร้านอยู่หยังซี้ <coughs> นี่บ่าวทิเจอมากับครอบครัวเลยครับที่เว้าเนี่ย เพิ่นว่าได้รางวัลใหญ่ เขาเปิดร้านใหม่ เพิ่นว่า มันไปเอาแล้วบ่แม่น บ่ไปเอาแล้วเขาสิขายของของเขา เขาดึงคนเข้าร้านซื่อๆ ไปฮอดก็ขายของให้เฮาไปต่อไป อาจจะขายในราคาอีกแบบหนึ่ง มีการผ่อนการหยัง มีการลดราคาจั่งซี้แหม บังคับยัดเยียดให้เฮาเอามาบ้านก่อนจั่งซี้ ผ่อนทีหลังจั่งซี้แหม มันก็บ่แม่นพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำบ่อหน้านะพี่น้อง คือกันกับอันทางออนไลน์ที่เพิ่นตั๋วกันนี่แหละ พี่น้องก็เบิ่งดีๆ เด้อครับเด้อ เว็บไซต์ใด ร้านใด เฮาบ่เคยติดต่อค้าขายหยังเลยนะ แอปพลิเคชันใด เฮาบ่เคยไปเกี่ยวข้องเลยนะ อยู่ดีๆ มื้อหนึ่งสิมาบอกว่าเฮาถูกรางวัล แล้วเฮาเอาเงินส่วนหนึ่งโอนไปก่อนเป็นค่าธรรมเนียมนั่นโน่นนี่ อย่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเป็นอันขาดครับ โดยเฉพาะนอกจากโอนเงินแล้ว โดยเฉพาะให้เฮากรอกข้อมูลนั่นโน่นนี่ โอ้ย มันบ่แม่นดอกพี่น้อง อันนั้นเป็นน้ำบ่อหน้าแล้วพี่น้องเนาะ เฮาต้องเบิ่งดีๆ พี่น้อง น้ำบ่อหน้าดีฮ้ายส่องบ่เห็น เพิ่นว่าดีฮ้าย ดีก็ดีไป แต่ว่ามันบ่มีดีดอกซุมื้อน่ะ ซุมที่มาเกี่ยวข้องกับเฮาโดยที่เฮาบ่ฮู้โตเนี่ย โดยเฉพาะพี่น้องเฮาเปิดเลี้ยวเปิดสร้างรายได้จากออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ เฮาเปิดเผยข้อมูลส่วนหนึ่งเฮาเนาะครับ คนอีกส่วนหนึ่งที่เขาบ่จริงใจบ่ซื่อสัตย์ ส่วนคนอีกส่วนหนึ่งที่เขาบ่แม่นครีเอเตอร์ตัวจริงที่เขาจะมาหาผลประโยชน์เฮานี่ เขาก็ได้ข้อมูลเฮาไปส่วนหนึ่งคือกัน จากการที่เฮาเปิดเป็นสาธารณะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บอกพี่น้องไว้ว่าระมัดระวังเนาะพี่น้อง คือกันกับผู้ใดโฆษณาจากเรียวนี่แหละพี่น้อง ซึ่งมันถ้าเฮาบ่ป๊อปปูลาร์อีหลีนี่ เฮาต้องเฮ็ดคลิปให้มันดัง บ่าวทิก็จอบเบิ่งอยู่ครับนี่ ก็ได้เทื่อละเซนเทื่อละหยังนี่ ยังบ่ทันได้พอเหรียญเลยนี่ สิครบ 3 อาทิตย์แล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้อง ถ้าเฮาสิเฮ็ดอีหลี เฮาก็จริงจังจริงใจ เฮาก็ต้องเฮ็ด ลองไปศึกษาว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิปังนะครับ นี่บ่าวทิก็พยายามอยู่ครับ แต่ว่ามันก็เว้าได้ส่ำนี้แหละ <laughs> เฮ็ดคลิปก็สิประมาณนี้แหละมั้ง จักไผสิมาเบิ่งเนาะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องเป็นหมู่กันนี่แหละ เสียงก็บ่ม่วน รูปก็บ่หล่อจั่งซี้นะ ยิ้มก็บ่หวานปานใด <laughs> นะ คอนเทนต์ที่มาเว้าก็เรื่องบ้านๆ เรื่องพี่เรื่องน้องเฮา เรื่องที่เฮาเห็นกับหูกับตานี่ล่ะ มาเว้าสู่กันฟัง พอเป็นหมู่กันเนาะพี่น้อง คันสิได้สิดี มันก็สิเป็นไปของมันดอก แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันพี่น้อง อย่าเครียดเนาะ มีความสุขกับการได้สื่อสารกับพี่กับน้อง กับแฟนคลับ กับคนที่เข้ามาดูมาชม ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆ ครับ ก็สิมีเหื่อมีแฮงเฮ็ดต่อไปตั๊วล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้หวังน้ำบ่อหน้าเนาะพี่น้อง หวังน้ำบ่อนี่ล่ะ หวังพี่หวังน้องมาเบิ่ง เฮาก็ไปเบิ่งพี่เบิ่งน้อง เพิ่งพาอาศัยกันไป มันก็สิเป็นสังคมที่น่าฮักเนาะพี่ บ้านบ่าวทิว่าแหม <laughs> แม่นบ่พี่น้อง สังคมน่าฮักอบอุ่น มันก็เป็นรางวัลของมันในโตเด้ ส่ำเฮาได้รางวัลที่ 1 เด้ มีคนฮักคนแพง มีคนถามข่าวถามคราว เวลามีนั่นมีนี่ก็มาบอกมาจา มาคุยกัน มาให้กำลังใจกัน เอ้า ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเด้อ